สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่อง ลำไยคุณหนูนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตลำไย แปลงเล็กผมนะครับที่ผมปลูกไปอายุได้ครบปีพอดีนะครับ ถ้าพี่น้องหลายท่านที่ได้ติดตามคลิปผมนะครับ ผมจะพามาดูนะครับ หนึ่งปีพอดีครับเมื่อวาน ครบ วันที่สิบห้าพฤษภานะครับผมปลูก ครับ ครบปีเมื่อวานครับ นี่นะครับจะพามาดูนะครับ เกือบหน้าอกผมแล้วนะครับตอนนี้ ลำไยแปลงน้อยๆผมนะครับ แต่ที่ตรงเนี้ย ที่ตรงนี้ดินมันไม่ค่อยดีนะครับมันเป็นค่อนข้าง จะเหมือนที่ดินทำนานะครับผมก็เลยที่ว่าทำไมผมจะต้องยก คูร่องหรือโขดร่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับ เพราะอะไรลำไยนี่เขาไม่ชอบแฉะนะครับดูครับ ต้นนี้พุ่มใหญ่มากนะครับ ตรงไหนเนินๆก็จะงามดีครับ ต้นนี้ก็ ท่วมอกกว่านะครับ ประมาณอกกว่านะครับต้นนี้กำลังถอดยอดใหม่แล้วนะครับ นี่ฮะ มีพี่น้องทาง โซนภาคอีสานนะครับ ดูคลิปผมแล้วก็ทักมานะว่าภาคอีสานปลูกได้ไหมนะครับ ปลูกได้ทุกที่นะครับแต่อย่าให้แฉะน้ำนะครับ นี่นะครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้อง ยกร่องแบบนี้นะครับเวลาหน้าฝนนะครับเพราะว่าที่แปลงนี้มันแฉะนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ยกร่องนะครับตรงนี้น้ำจะท่วมนะครับถ้าท่วมปุ๊บลำไยเขาจะตายนะครับ เวลารากเขาแช่น้ำเขาจะตายฮะ แต่เรายกร่องแบบนี้ก็คือเวลาฝนตกแรงๆนะฮะ น้ำเขาก็จะขังอยู่ในร่องนะครับ บนพื้นที่เรายกร่องไว้ให้ลำไยเนี่ยเขาก็จะไม่แฉะนะครับแล้วเขาก็จะไม่เหลืองไม่ตายเห็นไหมฮะ ผมถึงบอกว่าลำไยเนี่ยจริงๆปลูกได้ ทุกดินครับ ทุกดินแล้วก็ ทุกที่นะครับขออย่างเดียวอย่าให้แฉะน้ำนะครับ ที่ผมยกร่องไว้แบบนี้นะครับเพราะเวลา น้ำมันขังมันก็จะขังรวมในร่องนะครับมันไม่ท่วมร่องอย่างเงี้ย รับรองไม่ตายนะครับแล้วก็ โตปกตินะครับโตปกติ เขาชอบน้ำนะครับแต่เขาไม่ชอบแฉะเฉยๆลำไย ครับ คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาอัปเดต อายุลำไยให้ดูนะครับแล้วก็ให้พี่น้องหลายๆท่านที่กำลังคิดจะปลูกลำไยนะครับ ว่า จริงๆลำไยเขาก็เป็นพืชโตไวนะครับคือ เรา บริหารจัดการสวนให้ดีฮะสวนให้ดีถ้าที่ดินเราแฉะ เราก็ยกร่องให้เขาแบบผมนี่นะฮะ ถ้ามันไม่แฉะเขาก็จะโตไวนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ เย้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ